หลวงปู่ถ้าพระองค์นี้จะเป็นของผมจริงๆเนี่ยขอให้ช่วยแสดงปาฏิหาริย์ให้ผมเห็นหน่อยให้หวยเนี่ยออกสี่สิบเลยซื้อแบบตรงๆเลยสี่สิบปรากฏว่าหวยออกสี่สิบจริงๆ
ซื้อตรงๆเลย
ผมเนี่ยเคารพนับถือหลวงปู่ทิมไงเราก็อยากได้พระหลวงปู่ทิมใช่ไหมแต่เราไปเปิดดูราคาโอ้โหขุนแผนหลายแสนเราก็ไม่ไหวแล้วเราก็นึกขึ้นได้โอ้ยหลวงปู่ท่านเคยบอกว่ามีพระรุ่นหนึ่งเนี่ยพุทธคุณเหมือนกันเลยผมก็หยิบพระขึ้นมาอธิษฐานเลยนี่นะถ้าพระองค์นี้นะพุทธคุณเหมือนขุนแผนหลวงปู่ทิมจริงนะอีกสิบห้านาทีผมปิดร้านเนี่ยให้มีคนมาซื้อพระผมแสนหนึ่งแล้วผมจะเชื่อเลยผมก็วางปั๊บใครก็ไม่รู้เดินมาชี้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 เลือกซื้อพระไปเราไปแสนกว่าบาท พระผงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่กดกระแทกลงไปแล้วมันจะไม่ขึ้นรูป
เพราะว่าเอาตรงดินส่วนผสมเนี่ยเป็น
อ่อนๆนะเหมือนดินน้ำมันนะครับจนต้องไปถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหลวงปู่ท่านก็หัวเราะแล้วท่านก็บอกเออเทวดาเพิ่นแกล้งเล่นเฉยๆให้เอาสายสิญจน์เนี่ยผูกกับไม้เท้าท่านโยงไปที่เครื่องปั๊มเดี๋ยวมันจะติดดอกผูกสายสิญจน์โยงไปที่เครื่องปั๊มทีแรกติดเลย
เทปนี้ผมอยู่กับน้องนัทแล้วก็น้องบอลนะผมเรียกว่าเขาเป็นกูรูแล้วก็เขาเป็นนักสะสมวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลา
ครับ
สะสมมาเยอะไหมครับ
เยอะมากพี่
เยอะมากใช่ไหมฮะนัทละฮะ
ครับ
เหมือนกันครับ
จากความศรัทธา
ใช่
เราเคยคุยเรื่องความศรัทธาของน้องๆสองคนละแปลเปลี่ยนมาก็คือสะสม
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็เอาตรงๆก็คือเป็นธุรกิจนะครับเรารู้อยู่ดีแล้วนะครับ
เรารู้อยู่ครับ
ความนิยมเนี่ยของวัตถุมงคลหลวงปู่ไม่ใช่แค่เมืองไทย
ครับ
พี่เคยถามพี่เซียนพระคนหนึ่งเคยถามเขาว่าพระเกจิท่านไหนที่โด่งดังในฝั่งจีนที่สุดเขาบอกว่าหลวงปู่ศิลา
อืม
ครับ
พี่ถามน้องๆหน่อยจริงไหม
จริง
จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมเนี่ยนอกจากจะเก็บแล้วนะผมเนี่ยมีโอกาสซื้อขายกับคนต่างประเทศบ่อยผมจะถามทุกคนตลอดว่าอันดับหนึ่งของบ้านเขาอะที่เป็นพระหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยตอนนี้หลวงพ่ออะไรทุกคนจะตอบเลยว่าหลวงปู่ศิลานะไม่ใช่ว่าเราเมคเรื่องขึ้นมานะ
ขออนุญาตนะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมฟังมาปากต่อปากนะนะ
ครับครับ
ครับ
ครับโอเคไม่ใช่ว่าเขาอยู่ในสายหลวงปู่แล้วก็มาเคลมตัวเอง
ใช่ไม่ไม่ใช่นะครับ
เนาะโอเคถามก่อนครั้งแรกที่ผมไปเจอบอลน่ะผมไปเจอบอลที่พันทิพย์บอลจำได้ป่ะเมื่อนู่นปีที่แล้วผมไปถ่ายคลิปเล่นๆกับบอลแล้วบอลเนี่ยเป็นคนหยิบเหรียญอะไรนะครับ
ครับ ดวงเนื้อเงิน
ตอนนั้นผมก็หยิบมาแล้วผมถามบอลว่าบอลเหรียญเนี่ยราคาเท่าไหร่บอลบอกเท่าไหร่นะณตอนนั้น
เจ็ดแสนพี่
เจ็ดแสน
ครับ
เราก็โพสต์คลิปนั้นเล่าเรื่องไปปรากฏคลิปนั้นเป็นไวรัลคนดูเป็นแบบหลายล้านคนวันนี้ขอความรู้นิดนึงแล้วกันให้เล่านิดนึงเนาะเอาเริ่มจากพี่บอลก่อนแล้วกันพี่บอลพี่บอลมีองค์ที่แบบเป็นของรักของหวง
ยินดีครับ
ของทั้งของห่วงต้องอยู่ที่คอพี่
ไอ้ยา ขอชมหน่อยขอชมหน่อย
เหนือดวงเนื้อเงินครับ
องค์นี้คือเหนือดวงหนึ่งเนื้อเงิน
ใช่ครับองค์นี้องค์ประสบการณ์พี่
อุ๊ยด้านหลังมีพระเกศาด้วย
ใช่
แล้วมีจีวรหลวงปู่ด้วยประสบการณ์ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือต้องย้อนไปก่อนคำว่าเหนือดวงเนี่ยชื่อรุ่นเขาเนี่ยก็มีความหมายแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคือถามว่าพุทธคุณไปด้านไหนคือพุทธคุณไปทางด้านเหนือดวงเราไปอีกคือถ้าดวงเราเป็นแบบนี้เขาก็จะไปเหนือกว่าอีกเรื่องโชคลาภเรื่องการงานการเงินอย่างเงี้ยก็จะไปเหนือกว่าสิ่งที่เราเป็นคือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้หรือสิ่งที่เราขอไว้เนี่ยจะไปเหนือได้อีกอ่าครับอันนี้คือที่ไปที่มาของเหนือดวงครับ
แล้วประสบการณ์ที่เราเจอคือ
ของบอลก่อนที่จะได้องค์นี้มานะต้องบอกว่าโหเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เหมือนกันนะผมฝันเห็นเหรียญเหรียญนี้เลยนะในฝันตัวเองเลย
ในฝันเห็นเหรียญเหนือดวงเหรียญนี้
คือเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยเขาจะมีโค้ดกำหนดผมฝันเห็นเหรียญเหนือดวงเลขสี่สิบ
มีโค้ด เหรียญนี้
โดยที่ตัวเองไม่เคยเป็นเจ้าของมาก่อนด้วยนะ
ในฝันเลย ใช่
เหรียญเนื้อเงินนี้สร้างทั้งหมดกี่
เก้าสิบเก้าองค์
เก้าสิบเก้าองค์
ครับ
วันถัดมาผมก็เลยประกาศหาเลยว่าใครที่เป็นเจ้าของเหรียญเหนือดวงเนื้อเงินเลขสี่สิบเนี่ยผมขอเถอะผมขอเช่าเถอะผมประกาศกลางกลุ่มเลยแล้วอยู่ดีๆให้หลังสองเดือนมีพี่คนนึงทักข้อความมาหาผมบอกว่าเนี่ยมีเจ้าของเขาจะขายเหรียญเหนือดวงคือคนนี้เป็นคนกลางเจ้าของเหรียญเขาจะขายเขาก็ส่งรูปมาให้ผมเฮ้ยเป็นเหรียญเหนือดวงเนื้อเงินเลขสี่สิบที่ส่งมาในข้อความผมก็เฮ้ยพี่พี่รู้ไหมว่าเหรียญผมเนี้ยเหรียญเนี้ยผมผมตามหามาสองเดือนแล้วเนี่ยผมก็แคปไอ้ที่ผมโพสต์ให้เขาดูเขาบอกเนี่ยเจ้าของเขาจะขายแล้วแต่อารมณ์เจ้าของที่จะขายนี่คืออารมณ์แบบอยู่ๆอยากจะขายหรือไม่อยากขายก็แล้วแต่เขานะปรากฏว่าตอนที่เขาอยากขายเนี่ยคือตอนนั้นราคาตลาดก็เล่นกันประมาณสักแสนสามแสนสี่แสนห้าประมาณนี้
ผมตามมานานมาก ณตอนนั้น
ครับ
กี่ปีแล้ว
ไม่นานนะพี่ปีกว่าๆ
ไม่นานปีกว่าๆเนาะ
ครับก่อนที่จะแรงแต่เจ้าของเขาเปิดผมมาสองแสนเราก็มองในมุมที่เราสู้ไหวเราก็สู้ไม่ไหวต่อให้เราจะอยากได้ผมก็เลยบอกเขาว่าผมสู้ไหวสักประมาณสักสิบเจ็ด สิบแปดเขาก็เลยไปบอกเจ้าของปรากฏว่าเจ้าของก็บอกเปลี่ยนใจละไม่ขายละคือเป็นอารมณ์แบบเนี้ยไม่ได้แล้วว่าสงสัยจะไม่ใช่เจ้าของละแล้วถัดมาอีกสองเดือนกลับมาถามอีกอาจจะต้องการใช้ตังค์ละแต่เขาอยากขายราคาเดิมราคาสองแสน
สองแสน
เราก็พี่ผมก็ยังสู้ไหวเท่าราคาเดิมนะพี่ไปต่อให้ผมหน่อยเหมือนเดิมพอต่อไปไม่ขายอีกแล้ว
ไม่ขายอีกแล้ว
ผมก็เลยบอกเฮ้ยหลวงปู่มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะองค์นี้วนมาหาผมสองรอบแล้วผมก็เลยหยิบมือถือที่มีรูปเหรียญนี้มาแล้วก็พูดกับมือถือนี่แหละหลวงปู่ถ้าพระองค์นี้จะเป็นของผมจริงๆเนี่ยขอให้ช่วยแสดงปาฏิหาริย์ให้ผมเห็นหน่อยให้หวยเนี่ยออกสี่ศูนย์เลยอ่าผมเสี่ยงอย่างนี้เลยแล้วผมเสี่ยงไปเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจว่าผมจะไปถูกหวยหรืออะไรหรอกผมอยากเห็นเฉยๆว่าจะออกสี่สิบหรือเปล่าซื้อแบบตรงๆเลยสี่สิบปรากฏว่าหวยออกสี่สิบจริงๆซื้อไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทที่ก็เป็นหมื่นหก
ซื้อไปเท่าไหร่ หมื่นหก
อ่าคือได้เงินมาหมื่นหกแต่สิ่งที่เรารู้คือนี่คือคำตอบแล้วผมก็เลยเอาคำตอบเนี่ยไปให้เจ้าของที่เขาเปลี่ยนใจไปแล้วอ่ะว่าว่าว่าเขาไม่ขายแล้วอ่ะผมก็เลยบอกพี่พี่ช่วยไปบอกเจ้าของเขาหน่อยนี่ผมพูดกับหลวงปู่ผมขอหลวงปู่ว่าถ้าเป็นของผมจริงๆเนี่ยให้ออกตัวนี้หน่อย
ก็คือโชว์หลักฐานให้เขาดูเลย
ให้ผมมีโชค
แล้วมันก็ออกจริงๆ
อืม
พี่ก็ไปบอกเจ้าของเขาหน่อยแล้วพี่บอกเขาด้วยนะว่าเงินทั้งหมดที่ถูกมาเนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยผมจะเอาให้เขาทั้งหมดถือว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินที่หลวงปู่ช่วยผมซื้อพระเพื่อให้ผมได้เป็นเจ้าของแล้วก็รวมกับเงินที่เราคุยกันไว้ผมให้ทั้งหมดไปบอกเขาด้วยว่าเขาจะให้ผมไหมก็ปรากฏว่าเขายอมผมอ่ะเขาให้
เขายอมเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้
ใช่เขาก็เลยมอบเหรียญนี้ให้ผมครับ
อืม ในที่สุดก็ได้ครอบครองเหรียญที่มีเลขโค้ดสี่สิบ
ใช่แล้วช่วงที่แรงๆนะพี่มีคนขอซื้อผมล้านห้าไม่ได้ขายเพราะนี่คือประสบการณ์เรา
ไม่ปล่อย เพราะนี่น่าจะเป็นพระคู่บุญเนาะก็เลยห้อยติดตัวเสมอ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
คราวนี้ของนัท
ครับ
ที่ห้อยอยู่ทำไมถึงห้อยองค์นั้นอ่าพี่ขอถามนิดนึง
นี่เหรอพระขุนแผนนี่เหรอครับ
นี่ขุนแผนของหลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลาครับ
ปีไหนครับเนี่ย
ปีหกสี่ครับ
ปีหกสี่
หลวงปู่ท่านเรียกว่าขุนแผนรุ่นแรกของท่านแต่ท่านบอกว่าพุทธคุณเนี่ยเหมือนพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมคือสมัยก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยรู้จักพระรุ่นนี้นะครับเขาจะไปรู้จักเหรียญเหนือดวงเหรียญอะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ยเคารพนับถือหลวงปู่ทิมไงเราก็อยากได้พระหลวงปู่ทิมใช่ไหมแต่เราไปเปิดดูราคาโอ้โหขุนแผนหลายแสนหลายแสนเราก็ไม่ไหวแล้วเราก็นึกขึ้นได้โอ้ยหลวงปู่ท่านเคยบอกว่ามีพระรุ่นหนึ่งเนี่ยพุทธคุณเหมือนกันเลยผมก็หยิบพระขึ้นมาอธิษฐานเลยนี่นะถ้าพระองค์นี้นะพุทธคุณเหมือนขุนแผนหลวงปู่ทิมจริงนะอีกสิบห้านาทีผมปิดร้านเนี่ยให้มีคนมาซื้อพระผมแสนหนึ่งแล้วผมจะเชื่อเลยผมก็วางปั๊บใครก็ไม่รู้เดินมาชี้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 เลือกซื้อพระเป็นเราไปแสนกว่าบาทเขาก็ตกใจแล้วก็เลยอธิษฐานกับบอกหลวงปู่ไว้ว่า โอเคถ้าอย่างเงี้ยผมเชื่อละเดี๋ยวผมจะไปเลี่ยมห้อยตอนแรกผมเลือกไม่ถูกว่าจะเอาองค์ไหนมาห้อยคอผมก็เลยอธิษฐานเนี่ยมีอยู่สองเลขเนี่ยหลวงปู่องค์ไหนน่าจะเป็นองค์ประจำตัวผมนะแล้วผมจะห้อยไม่ถอดเลยให้หวยออกเลขนั้นปรากฏว่ามันออกเลขนี้นี่แหละครับเลขยี่สิบนี่แหละ
เลขโค้ดคือยี่สิบ
ครับถูกหวยเกือบได้พระฟรีครับแล้วก็เลยห้อยรุ่นนี้มาโดยตลอด
อืม สองคนนี้เขาผูกพันกับเขาเรียกว่าความโชคดีของการเสี่ยงโชคนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะโอเคไม่ได้แนะนำให้ไปเล่นหวยเหมือนพวกเขานะ
ผมเนี่ยถูกหวยน้อยมากถ้าคนที่ถูกหวยเยอะจะเป็นพี่บอล
อืม พี่บอล
พี่บอลเนี่ยถูกหวยตั้งแต่ผมรู้จักคนมาเนี่ยผมว่าคนคนนี้ถูกหวยเยอะที่สุดในชีวิตผมละ
จริงเหรอ บอลซื้อบ่อยหรือว่าไง
ผมว่าส่วนหนึ่งก็จากที่เราขอนี่แหละบางทีผมอยากได้พระองค์ไหนผมก็บอกหลวงปู่ถ้าพระองค์นี้จะเป็นของผมอ่ะเออถ้าผมจะได้ซื้อองค์นี้ก็ช่วยผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาอย่างนี้ตลอด
ถูกบ่อย
คือแล้วผมเคยลองอย่างนี้ด้วยนะเขาซื้อเลขอะไรเราไปพ่วงกับเขาด้วยไม่ถูกนะพอเราไปฉุดเขาแต่พอเราไม่เล่นปุ๊บถูก
เออแปลกเนาะอืมอืม
แต่ครับ
มีเรื่องแปลกๆเยอะพี่
อืม ขุนแผนปี
หกสี่ครับ
หกสี่องค์นั้นประมาณเท่าไหร่
องค์นี้ก็ถ้าเกิดราคาเล่นหาตลาดตรงนี้ผมไม่ได้ขายอยู่แล้วไงแต่ถ้าเกิดช่วงพีคๆก็ต้องมี สองสาม แสนครับเพราะว่าด้วยจำนวนการสร้างน้อยครับ
ได้มาตอนนั้นได้เท่าไหร่
ก็ประมาณแสนหนึ่งครับ
ประมาณแสนหนึ่ง
ประมาณแสนหนึ่งใช่ครับ
ก็ไปตามเนาะไปตามกาลเวลา
ใช่ครับ
โอเคพูดทั้งหมดคงไม่หมดมีองค์ไหนที่เป็นแบบอ่ะได้ยากหรือว่ามีความพิเศษมา
เอาอย่างนี้ คือเอาที่ลูกศิษย์หลายๆคนจะต้องห้อยรุ่นนี้เลย
อืม
จะลืมไม่ได้เลยนี่คือพระปิตาพลิกชีวิตก็คือปิตาจินดามณีของพี่มาร์คเนี่ยแหละ
โอ้ my god ต้องบอกก่อนผมก็ห้อยรุ่นนี้
นี่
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 ไม่ใช่ล่ะ
เอาตรง
นี่ไงพี่
นั่นไง
นี่ไง
นี่ไง
อันนี้คือเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อคุณก็มีคุณก็มีปิดตาจินดามณีทำไมรุ่นนี้ถึงเป็นรุ่นที่ talk the town ที่สุดพี่อยากรู้สลับบอลกับสลับนัดอยู่ทันในตอนนั้นไหม
ผมเนี่ยอยู่ในพิธีเป็นคนจัดเตรียมพิธีเลยพี่มาร์คมาเนี่ยแล้วผมไปช่วยเขายกของจัดงานอย่างเงี้ยสมัยนั้นพระไม่มีราคาแกกำไว้ให้ผมบนมืออย่างนี้เลยเป็นสิบองค์เพราะว่าแกบอกเออน้องมาช่วยงานพี่ให้แล้วกันเอาไปเอาไปขายจะได้มีตังกินหนมกินข้าวอะไรอย่างงี้ผมก็เก็บไว้คือเราเห็นมาตั้งแต่ตอนก่อสร้างแล้วคือด้วยความที่ผู้สร้างทุกคนเนี่ยเขาเอออยากเอาพระดีๆที่ตัวเองเก็บสะสมทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอยู่ในรุ่นเดียวก็มีทั้งพี่มาร์คก็มีมาทั้งหลวงปู่หมุนหลวงปู่โต๊ะสมเด็จบางขุนพรหมสมเด็จเกศชัยโยแล้วพระเก่าๆแล้วรวมถึงของอาจารย์ปฐมภูมิก็จะเป็นพวกวัตถุศักดิ์สิทธิ์พวกโบราณวัตถุเอามารวมกันเยอะมากตอนถ่ายรูปแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ตั้งแต่พระยังเพิ่งจะปั๊มเองพระผงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะที่กดกระแทกลงไปแล้วมันจะไม่ขึ้นรูป
เพราะว่าเอาตรงดินนะครับส่วนผสมเนี่ยเป็น
อ่อนๆนะครับเหมือนดินน้ำมันนะครับใช่ครับแต่กดมาเนี่ยแปลกมันกดยังไงก็กดไม่เข้ากดแล้วมันไม่เป็นรูปพระ
อ่อนๆ กดไปแป๊กแบบนี้
เรียบกริบจนแบบต้องไปถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าทำไมแปลกปกติต้องปั๊มได้หลวงปู่ท่านก็หัวเราะแล้วท่านก็บอกเออเทวดาเพิ่นแกล้งนั่นเฉยๆให้เอาสายสิญจน์เนี่ยผูกกับไม้เท้าท่านโยงไปที่เครื่องปั๊มเดี๋ยวมันจะติดดอกเพิ่นห่วงมวลสารผูกสายสิญจน์โยงไปที่เครื่องปั๊มปุ๊บปั๊มทีแรกติดเลยแล้วหลวงปู่ท่านบอกว่าปิดตารุ่นเนี้ยค่อยมาพุทธคุณมันพิสดารพลิกชีวิตคนได้แล้วท่านก็หัวเราะพลิกชีวิตคนได้ยังไงท่านบอกว่ากลับร้ายเป็นดีได้กลับไม่มีให้มีได้มีแล้วให้มีขึ้นไปอีกมนต์จินดามณีนี่สาธยายถึงบทแม่ยักษ์หลวงปู่บอกให้เปรียบเปรยความรักของแม่ยักษ์ที่มีต่อลูกแม่ยักษ์รักลูกเท่าไหนเปรียบเสมือนพระองค์เนี้ยอยู่แล้วเอ็นดูเรามากเท่านั้นแล้วท่านบอกวิชาเนี้ยท่านเคยใช้แค่สองครั้งครั้งแรกใช้ในป่าครั้งที่สองมาใช้สร้างพระรุ่นนี้
เคยได้ยินจากมาร์คมาร์คเล่าให้ฟังว่าคาถาจินดามณีหลวงปู่ใช้แค่สองครั้งใช่ไหมครับก็คือครั้งที่หลวงปู่เข้าป่าทำให้รอด
หลวงปู่บอกด้วยครับว่า
อืมอืม
คาถาจินดามณีเนี่ยแปลกทำให้คุยกับสัตว์รู้เรื่องด้วยและตัวหลวงปู่ท่านก็คุยกับสัตว์รู้เรื่องจริงๆเห็นหลายๆเหตุการณ์ท่านเรียกหนูมากินนมได้อะหมาที่วัดจะกิน นมเนี่ยท่านบอกว่าไม่ต้องเปิดมันบอกมันอยากเปิดเองอ่ะ พี่เคยเห็นหมาที่วัดกินนมแล้วเปิดเองไหมล่ะมีตัวตรงตัวต่อเนี่ยบินว่อนว่อนท่านเทน้ำผึ้งให้บินมากินกินกินไม่เคยต่อยใครเลย
<laughs> มี พี่เคยได้ยินเรื่องนี้คนที่วัดเล่าพี่ฟังเรื่องนี้นี่คือจากคาถาจินดามณี
คือหลวงปู่ท่านบอกไงว่าทำให้คุยกับสัตว์รู้เรื่องสื่อสารกับสัตว์ได้ทีเนี้ยพระปิดตารุ่นนี้หลวงปู่ท่านบอกไงว่ามันจะดังไปนอกโลกจะแพงทุกคนจะตามหาแล้วก็เป็นรุ่นที่ตัวผมเองห้อยแล้วก็ไม่เคยถอดก็พลิกชีวิตผมเหมือนกันตัวพี่บอลหรือว่าตัวลูกศิษย์หลายๆคนก็ห้อยพระรุ่นนี้ไม่ถอดเหมือนกันเพราะว่าเป็นพระที่ดีนอกดีในแล้วก็เป็นพระในไม่กี่รุ่นที่หลวงปู่ท่านให้คาถากำกับมาบูชาด้วย
อืม คาถาจินดามณีนั่นคือครั้งสุดท้ายที่หลวงปู่ใช้
คือครั้งที่สองแต่หลังจากนั้นผมเชื่อว่าในหลายๆรุ่นหรือว่าเวลามีคนเอาพระมาให้หลวงปู่ปลุกเสกท่านก็อาจจะมีสวดเข้าไปโดยที่ไม่ได้บอกเราหรอกว่าใช้ไปแต่ในการสร้างปิดตาเนี่ยท่านใช้ครั้งที่สองที่ตั้งใจใช้แล้วก็บอกทุกคนด้วยว่าท่านใช้มีคาถากำกับให้มีบายสีมีเครื่องร้อยมีวิธีการบูชาให้เป็นครั้งแรกก็เลยทำให้พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
มีคาถากำกับ ย้อนกลับมาที่คำว่าจินดามณีมนต์พี่จินดามณีมนต์เนี่ยมีเรื่องคล้ายๆกับนวนิยายของสุนทรภู่นั่นก็คือมนต์แม่นางยักษ์ที่เขาให้กับลูกคือพระอภัยมณีตอนที่รู้ว่าแม่เป็นยักษ์แล้วจะหนีไปอ่ะด้วยความที่แม่รักลูกแม่ก็เลยบอกว่างั้นแม่ให้คาถานี้ไว้กลัวลูกอดอยากให้คาถานี้ลูกไว้เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นคาถาเรียกเนื้อเรียกปลานั่นคืออุปมาอุปไมยว่าไม่อดไม่อยากมีกินมีใช้ตลอดให้คนที่ได้ไปบูชาเนี่ยคือมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากด้วยจินดามณีมนต์
ไม่อดไม่อยากแน่นอน มีกินมีใช้ตลอด
ทุกวันนี้ห้อยไว้
โอ้โหพี่ต้องบอกอย่างนี้ผมเนี่ยประสบการณ์ตรง
ห้อยไว้ทุกคนนะ
ขออนุญาตเล่าเรื่องพระปิดตาจินดามณีคุณมีผ่านมือมาคุณมีกี่องค์
โอ้เยอะพี่
เยอะใช่ป่ะสร้างน้อยด้วยถ้าที่
เยอะ
สร้างน้อยครับ
รู้
สามพันองค์
สามพัน องค์เองขอโทษนะคือผมโชคดีมากอยู่ที่ผมสี่องค์ผ่านมือคุณมานับไม่ถ้วน
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่มือผมเยอะเหมือนกันนะฮะ
คุณมีทั้งหมดประมาณกี่องค์
ถ้าตอนนี้เหรอครับตอนนี้ผมก็มีอยู่น่าจะประมาณห้าสิบองค์ครับ
อืม ห้าสิบองค์โอ้โห
ประมาณสามสิบปี
สามสิบองค์นอกนั้นก็คืออยู่พี่น้องทั่วประเทศ
ใช่ครับก็เปลี่ยนมือเช่าหาเพราะว่าทุกคนห้อยแล้วก็ไม่อยากขายพระรุ่นนี้ครับมันก็เลยทำให้สนนราคาสูงมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่ไม่ดังแล้วเพราะว่าจำนวนมันน้อย
ผมน่ะมีข้อเปรียบเทียบนะพี่ผมเคยมีช่วงที่ผมแขวนกับไม่แขวนคือช่วงที่ไม่ได้ห้อยจินดามณีเนี่ยเป็นช่วงที่เอาพระไปจำนำพูดง่ายๆว่าเนี่ย จะว่าบาปก็บาป อ่ะ
มันมันต้องมีช่วงชีวิตที่เรา
อ่ะ
มันมีสะดุด
ลำลำบาก
ใช่
บ้าง
เออ
แล้วเอาจินดามณีเนี่ยตะกรุดทองคำคู่เนี่ยไปจำนำเขาไว้
ตะกรุดทองคำคู่ด้วย
ครับไม่มีตังค์พี่เอาไปจำนำเพื่อที่จะได้เอาตังค์ใช่ไหม
หมุน
ก็แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่มี
ไม่มีห้อย
จินดามณีห้อยแทนที่ว่าชีวิตมันจะดีขึ้นนะพี่หลังจากไปเอาเงินมาเนี่ยปรากฏว่าเราค้าขายพระอยู่อย่างนี้แหละค้าขายยังไงก็เงินไม่งอกเงยอ่ะจนสุดท้ายพี่เชื่อไหมพระองค์ที่ไปจำนำหลุดหลุดนั่นหมายความว่าเราไม่มีตังค์นะ
อืมไม่มีอะไรไปไถ่คืน
อืม ไม่มีอะไรไปไถ่คืน
ถึงแล้วแล้วเขาก็ตั้งไว้ไม่ได้สูงอ่ะจนเราไม่สามารถไปเอาพระองค์นี้มาได้นั่นกำลังเปรียบเทียบว่าระหว่างที่ผมไม่มีห้อยเนี่ยคือชีวิตมัน
ขาดกว่าเก่าอีก
สะดุด
ใช่สะดุดกว่าเดิมแล้วเนี่ยมาเจอน้องนี่แหละน้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่บอลมันทำอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วจินดามณีเนี่ยคือทำให้คนไม่มีแล้วมีได้ฉะนั้นเนี่ยต้องมี ต้องเอามาห้อยแล้วหลังจากที่ได้กลับมานะ
ได้กลับมา
เนี่ยนี่นี่นี่คือองค์นี้ที่ได้กลับมาก็เป็นองค์นี้
ก็เป็นองค์นี้เลย
เป็นองค์นี้
ที่ที่ไม่เคย
ไม่เคยถอด
ถอดออกจากคอเลยแล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมเปรียบเทียบให้เห็นแล้วผมเป็นวิทยาศาสตร์ให้เห็นแล้วระหว่างมีกับไม่มี
อย่างน้อยมีไว้ดีกว่าไม่มีแน่นอนหลังจากนั้นเห็นผลเลยนะกลับมาห้อยวันแรกปุ๊บจำได้เลยอยู่ดีมีคนโทรมาให้เราหาพระนู่นนี่นั่นขายของมีกำไรก็ขับเคลื่อนไปได้
ตอนสมัยก่อนตอนที่ปั๊มพระองค์นี้เคยคิดไหมว่าพระปิดตาจินดามณีจะเป็นแบบหนึ่งในสุดยอดวัตถุมงคลที่ดีที่สุดเรียกว่า Hall of Fame
เอางี้นะพี่ตอนนั้นออกวัดมาห้าร้อย
จริงมั้ย
ห้าร้อยบาท
จริงเนี่ยห้าร้อยบาทเนี่ย
ตอนนั้นเราขายได้แปดร้อยพันหนึ่งเราก็ดีใจแล้วใครจะไปคิดว่าจะมาขนาดนี้
สุดยอดมาก
แล้วผมเนี่ยพลิกชีวิตเพราะรุ่นนี้เลยนะเพราะว่าหลังจากที่ผมเนี่ยขายพระรุ่นนี้ไปเยอะๆเนี่ยซื้อห้าร้อยขายแปดร้อยเนี่ยปรากฏว่ามันมีสัญญาณส่งมาคือคนที่เช่าบูชาผมไปเนี่ย feedback กลับมาทุกคนว่าเฮ้ยพระรุ่นนี้ดีมากเลยนะพี่อธิษฐานอย่างงู้นได้พี่อะไรได้โดยที่ผมไม่ได้ถามเขานะอยู่ดีเขาก็ feedback กันมาเต็มเลยเราถึงรู้ว่าเฮ้ยพระรุ่นนี้ไม่ธรรมดาละผมเลิกขายเลยแล้วผมก็ซื้อเก็บแบบที่บอกอะผมก็เก็บเก็บทุกเดือนเก็บทุกเดือนเพราะว่าพระเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วหลวงปู่บอกจะแพงยิ่งเชื่อเข้าไปอีกเก็บมาปีกว่าๆพระขึ้นไปองค์ละ สองหมื่นห้าพัน ขายแค่ไม่กี่องค์เราก็คืนทุนแล้วแล้วที่เหลือเป็นกำไรพลิกชีวิตตั้งตัวได้เพราะรุ่นนี้เลยครับ
พระปิดตาจินดามณีเนี่ยในตอนที่แบบพีคๆเลยพี่อยากรู้เขาเช่าหากันเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นธรรมดานะ
เจ็ดแปดหมื่น
องค์ธรรมดานะและองค์ที่แบบเป็นองค์ top ล่ะ
องค์ top เป็นหนึ่งในสามนะถ้าเป็นหนึ่งในสามนี่หลายล้าน
องค์ top top เป็นหลายล้านเลยใช่ไหม
องค์ผู้สร้างเลยครับตั้งแต่วันแรกที่อาจารย์ลิงขายล้านหนึ่งเนี่ยพอมาถึงปัจจุบันตอนพีคๆนี่หลายล้านครับ
หลายล้านนี่ประมาณ
สี่ขึ้นไปแล้วกันครับ
เพราะพี่เคยได้ยินว่าแพงมากโดยเฉพาะองค์นำฤกษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพวกองค์ของผู้สร้างพวกตะกรุดคู่ตะกรุดเดียวเนี่ยแพงเพราะหลวงปู่ท่านจารตะกรุดทีละดอกด้วยนะครับรุ่นเนี้ย
ว่าคลิปนี้ออกเนี่ยแพงอีกเดี๋ยวแพงอีกเนี่ย
คือพระหลวงปู่เนี่ยผมบอกตรงๆนะที่แพงได้เพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งเลยคือพอในยุคนี้มันมีโซเชียลมีเดียเนี่ยคนไปบูชาเกิดประสบการณ์เนี่ยมันเร็ว
รู้เร็วพูดเขา word of mouth พูดปากต่อปากกัน
คือถ้าเป็นพระสมัยก่อนเนี่ยกว่าคนจะรู้ว่าคนระยองมีประสบการณ์พระหลวงปู่ทิมเนี่ยมันมันรู้ผ่านไปกี่ปีแล้วเขาถึงมาเล่าแต่เดี๋ยวนี้มีโซเชียลมีอะไรทุกคนซื้อออนไลน์บูชาเองมีประสบการณ์ไวครับ
การเปลี่ยนมือไวถึงเห็นราคาขยับอยู่เรื่อยๆครับกลไกตอนนี้ถามว่าทำไมพระถึงแพงปั่นหรือเปล่าผมว่าไม่ใช่เพราะโลกโซเชียลโลกตอนนี้กับโลกเมื่อก่อนมันคนละโลกกันเมื่อก่อนอาจจะขยับราคาขึ้นมาเป็นล้านได้ต้องใช้เวลาสามสิบปีแต่ถามว่าวันนี้ทำไมสามปีทำไมขึ้นมาเป็นล้านได้อ้าวก็เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนมือได้เร็วขึ้นเพราะอะไรเพราะโลกออนไลน์แล้วคนก็เห็นด้วยพอคนเห็นเนี่ยเห็นการซื้อการขายกันเขาก็ยึดราคานั้นแล้วแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยโอ้เปลี่ยนมือกันทีปีนึงเปลี่ยนมือกันทีนึงเนี่ยมันเลยทำให้ราคามันไม่ขยับนี่คือความไวที่หลายๆคนเข้าใจว่าเป็นการปั่นซึ่งจริงผมว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่ายุคเปลี่ยน
ขึ้นมาแตะล้านได้ ความถี่
พูดถึงความนิยมครั้งหนึ่งพี่เคยไปขอถ่ายเนื้อเงินองค์แบบนี้เนื้อเงินเหนือดวงพี่จำได้ข้างๆตู้เนี่ยมีคนจีนคนหนึ่งไม่รู้เช่าพระใครแต่พี่จำได้เลยเช่าพระหลวงปู่ศิลาพี่เห็นนะเขาเทเป็นแบบเขาเอามาเป็นลังเลยแล้วพี่บอกโอ้เช่าขนาดนี้เลยเหรอคนจีนน่าจะพญาพาลีพี่งงเลยแบบโอ้โหซื้อเป็นลังห่อไปแบบเอาไปหมด
ชุดปิดตาแม่ศิลจันทร์ตอนนั้นไง
ใช่ใช่
ใช่
เอองงมากเลยคนจีนนิยมขนาดไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
คือคนจีนเนี่ยอย่าพูดอย่าใช้คำว่าคนจีนอย่างเดียวไม่ใช่จงกัวอย่างเดียวคือคนไต้หวันฮ่องกงมาเลเซีย
เชื้อจีนแล้วกัน
สิงคโปร์ที่พูดภาษาจีนกลางเนี่ยหลวงปู่ท่านจะชอบเรียกคนจีนว่าคนที่เขาพูดโชชะโชชะก็คือคนที่เขาพูดภาษาจีนทั้งหมดครอบคลุมถึงทวีปเอเชียเกือบทั้งหมดเนี่ยหลวงปู่ศิลาเบอร์หนึ่งเพราะว่าผมถามผมพยายามถามจากคนเนี่ยอย่างคนจีนเดินผ่านหน้าตู้เราเราก็แบบแกล้งพี่พี่ไหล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 มานี่หน่อยรู้จักไหมหลวงปู่ศิลาเขาบอกโอ้ยใครก็ไม่รู้จักกับบ้าแล้วมาศิลามาศิลา
เขาเรียกหลวงปู่ว่ามหาศิลา
ใช่ครับ
บางคนก็เรียกจี้กง
จี้กงจี้กงคนจีนกับคนต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบรู้สึกเหมือนว่าลักษณะของปู่เหมือนพระจี้กงของบ้านเขา
จี้กง จี้กง
โอ้เพราะว่าหลวงปู่สมถะ
สมถะใช่ครับ
ใช่ไหมสมถะแล้วท่านมีความเมตตา
เมตตาใช่ครับเขาเลยไปเปรียบเทียบกับจี้กงบ้านเขาคนบ้านนู้นก็จะเรียกจี้กงจี้กงมหาศิลาบ้างเรียกอะไรบ้างแล้วแต่ประเทศด้วยครับผมเนี่ยขึ้นมาห้างแรกๆกับพี่บอลเนี่ยสมัยก่อนไม่มีใครรู้จักหลวงปู่ศิลานะผมใช้วิธีไหนรู้ไหม
อืมอืม เออเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อก่อนบนห้างพันทิพย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเก่าใช่ไหมครับ
เอาง่ายๆเราบอกเราเล่นพระหลวงปู่ศิลานี่เขาเบะปากเลย
คือต้องพูดอย่างนี้พี่ย้อนไปในวันที่เราเปิดเนี่ย
กี่ปีแล้ว
สามปีครับผมเนี่ยเป็นคนแรกที่เอาพระหลวงปู่ศิลาขึ้นบนห้างพันทิพย์ซึ่งเราไปณวันนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่า
สามปี
ไปเลยหลับตาเลย
เซียนนี่คือแบบเซียนงงเลยอะ
ถ้าถ้าเป็นนักร้องคือโนเนม
แล้วคือไม่มีใครเขาทำแบบนี้ด้วยไม่มีพระใหม่เกจิไหนที่จะมาเปิดตู้
มาเปิดตู้ ที่พันทิพย์ไม่มีครับ
ไม่มีมาเปิดร้านหรอกเต็มที่ก็ต้องเป็นพระเก่าเล่นสายไหนก็คือเป็นพระแบบมาตรฐานสากลมีเราเนี่ยมาเปิดแล้วก็แบบมุ่งมาสายเดียวหลวงปู่ศิลา
คือทั้งตู้วางพระหลวงพ่อเดียว
หลวงปู่เดียวพี่ๆข้างๆนี้บอกเฮ้ยมึงไม่เอาหลวงปู่อื่นมาวางบ้างวะเออเห็นมึงนั่งอยู่เนี่ยมึงก็ไม่เห็นมีลูกค้าเลยอย่างนั้นเลย
เออ พูดจริงเหรอ
จริง
ขออนุญาตนะย้อนไปเมื่อสามปีก่อนนั่งบนนั้นนะขายเป็นยังไงอยากรู้
ประช้าเลยครับ
พี่เอาง่ายๆว่ามานี่ก็มาเพื่อที่จะมานั่งทำงานเฉยๆคือจุดขายเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้มาขายตรงหน้าร้าน
เราขายในกลุ่มออนไลน์
เราขายในกลุ่มออนไลน์ในกลุ่มเราแต่อันเนี้ยที่เรามาเนี่ยเราต้องการให้วันหนึ่งเนี่ยให้คนที่เขาไม่รู้จักหลวงปู่เนี่ยได้รู้จักหลวงปู่ได้อย่างน้อยแหละไม่รู้แหละเซียนใหญ่ที่ไหนไม่รู้อะแต่อย่างน้อยเนี่ยให้เขาได้รู้ว่ามีหลวงปู่ศิลา
ครับ
อ่ามีลูกศิษย์หลวงปู่มาเปิดละอ่ามาเปิดบนพันทิพย์อ่ะเนอะ
ใช่ เนี่ยคือความตั้งใจของเราถามว่าเราทำงานตรงไหนพระเราตั้งไว้ร้านแต่สิ่งที่เราทำงานคือเราทำที่โลกออนไลน์เราขายในกลุ่มคนอื่นอาจจะไม่เห็นเซียนข้างนอกอาจจะไม่เห็นเราขายกันแต่ผมจะบอกเลยว่าตอนนั้นขายโคตรดีในออนไลน์อ่ะพี่อาจจะเห็นผมวางไว้ในตู้ไม่ได้ขายไม่เป็นไร
อ่าอ่านิ่งๆอืม
แต่ในโลกออนไลน์ผมได้ขายทุกวัน
อย่างน้อยน้องน่าเชื่อถือเพราะมีสถานที่จริง
ใช่
ครับ
อ่า
แล้วมันก็เริ่มขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาซึ่งตอนนี้เหรอตอนช่วงที่หลวงปู่ดังๆขึ้นมาเนี่ยแทบจะทุกตู้เนี่ยต้องมาต้องมีพระหลวงปู่
ต้องมีพระหลวงปู่ศิลา
ขออนุญาตนะเมื่อก่อนมีอยู่ตู้สองตู้
ศิลา
สะใจมากพูดตรง
ทุกวันนี้เป็นยังไง
ทุกตู้พี่ทั้งมันที่
ๆที่พันทิพย์เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยบอกหลวงปู่ศิลานี่หลวงปู่อะไรไม่รู้จักเดี๋ยวนี้บอกหลวงปู่ศิลาเนี่ยรู้จักทุกคน
เมษาพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยพี่
ต้องรู้จักต้องมีพระหลวงปู่วางทุกตู้ในช่วงนั้นที่หลวงปู่ท่านเป็นไวรัลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามว่าพระพุทธศาสนาหรือพระเครื่องอะไรที่ว่าเขามองว่ามันไม่ดีเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยจากคนที่ทำบุญทำทานเนี่ยน้อยนะเพราะกำลังทรัพย์เราไม่ค่อยมีแต่หลังจากที่เราได้มารู้จักพระเครื่องเราได้มีเงินมีกำลังจากตรงนี้ผมบอกเลยว่าจากที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้ทำบุญมากขนาดนี้เราได้ทำบุญเยอะมากครับสิ่งที่หลวงปู่สอนเรามาตลอดคือหมั่นหาหมั่นทำหมั่นทานเนี่ย
นี่คือหัวใจ
คือเราได้ทำตามที่ท่านสอนเรามาหมดเลยนะเราตั้งใจทำมา
หากินมันหา
หากิน มันหามันทำสุดท้ายแล้วพอเราได้มาแล้วก็หมั่นทานซึ่งต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่เพราะพ พระเครื่องเนี่ยไม่สามารถมีเงินมาทานมีเงินทำบุญมากขนาดนี้หรอกอันนี้คือสิ่งที่ได้จากพระเครื่อง
นัดอ่ะ
ก็อย่างผมนี่ถ้าเกิดมองย้อนกลับไป ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องทำบุญหรอกคือวัดยังไม่เฉียดเลยแต่ทุกวันนี้ผมพูดให้เต็มปากนะผมทำบุญทุกวันแล้วก็ไม่ได้ทำน้อยด้วยคือพี่บางคนหรือที่อยู่ในห้างบางคนเนี่ยเวลาเขามีช่วยเหลือศาสนาหรือว่าช่วยน้องหมาน้องแมวผมช่วยตลอดช่วยทุกครั้งแล้วก็ทำในนามหลวงปู่ด้วยครูบาอาจารย์ท่านจะสอนใช่ไหมว่าเวลาเราทำบุญเนี่ยเหมือนเราเลือกเนื้อนาบุญถ้าเกิดเราเลือกเนื้อนาบุญที่ดีเนี่ยดินมันดีเวลาปลูกพืชผลมันก็ออกมาดีก็เหมือนกันเราทำบุญกับพระอริยะผลมันก็จะไวเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหมือนที่หลวงปู่ท่านสอนเราทุกครั้งครับไม่ใช่ว่าเราทำบุญวันนี้แล้วเราขอแล้วไม่ได้สิ่งที่เราขอแล้วเราหยุดทำอันนั้นมันยังไม่ตรงจุดเพราะว่าหลวงปู่เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยมีโอ่งของแต่ละคนอยู่คนละใบบุญเนี่ยก็เหมือนเราตักน้ำใส่โอ่งตักไปเรื่อยๆตักไปเรื่อยๆเราเพิ่งตักไปแป๊บเดียวแล้วเราใช้บุญไปแล้วอ่ะเราจะมาทำใหม่เติมน้ำไปนิดนึงแล้วจะมาขอใช้ใหม่เลยมันก็ไม่มีเพราะน้ำมันไม่เหลืออยู่ในตุ่มแต่ถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเราทำทุกวันเราทำทุกวัน
ตักน้ำใส่ตุ่มไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆวันนึงมันล้นน้ำมันกระทบกลับมาหาเราเอง
โอ้ขนลุกเลย
บุญมันล้นเมื่อไหร่ฟ้าดินมันก็ห้ามไม่อยู่มันเป็นของที่พิสูจน์ได้นะไม่ใช่ว่าฟังเราแล้วจะเชื่อเราอย่างเดียวนะต้องพิสูจน์เหมือนทุกครั้งที่ผมพยายามพิสูจน์ว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนท่านจริงไหมไม่ใช่ว่าเราศรัทธาท่านแล้วท่านสอนให้เราบอกให้เราทำงี้แล้วเราจะเชื่อเลยอย่างเดียวนะเราต้องพิสูจน์ทุกครั้งพิสูจน์จนเชื่อจนมันหล่อหลอมตกผลึกมาเป็นความศรัทธาที่เรามีต่อท่านเราก็จะเชื่อแล้วก็ไปในทางที่ถูกถ้าเกิดเราปฏิบัติถูกคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยเพราะว่าสิ่งดีๆตามมาแน่นอน
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนนะที่ไปกราบหลวงปู่ที่ได้ทำบุญกับหลวงปู่เนี่ยทุกคนผมว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะมีประสบการณ์
แน่นอน
ประสบการณ์ด้านไหนรู้ไหมประสบการณ์ในการที่เราทำบุญไปเนี่ยเรามักจะได้ตอบแทนกลับมาหลายคนอาจจะทำบุญร้อยหนึ่งตามจิตศรัทธาหรือว่าตามกำลังที่เขามีผมเชื่อว่าคุณกลับไปจากพรที่คุณขอหรือว่าความตั้งใจที่คุณทำอ่ะผมเชื่อว่าคุณจะได้มันกลับมาแล้วคุณก็จะกลับไปหาหลวงปู่อีกรอบแล้วผมว่าเนี่ยด้วยเหตุผลเนี่ยที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มีเยอะขึ้นเยอะขึ้นส่วนตัวผมเองนะทุกครั้งที่ผมไปหาหลวงปู่หรือว่าทำบุญเนี่ยผมมักจะได้คืนตอบแทนไม่เกินวันหนึ่ง
ไม่เกินติดจรวดเลยครับ
ติดจรวดเพราะว่าผมมีวิธีติดจรวดของผม อย่างที่ผมพูดมาให้ฟังนั่นแหละเร็ว สมมุติว่าผมถวายห้าพันถวายหมื่นหนึ่งเนี่ยแป๊บเดียวพี่ได้กลับมาหลายหมื่นหลายหมื่นอ่ะกลับมาเนี่ยไวจริง
อันนี้เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องติดจรวด
ๆจริงๆ เรื่องนี้ไวจริงๆการทำบุญของผมนี่แล้วได้ผลตอบแทนกลับมานี่ผมไวมากอันนั้นเรื่องนึงนะแต่อีกเรื่องนึงคือยิ่งเรามาค้าขายอยู่ตรงเนี้ยทำให้แบบลูกค้าที่เราไม่คิดว่าจะซื้อลูกค้าที่เราไม่เห็นหน้าอะไรอยู่ดีๆก็มาซื้ออันนี้คือสิ่งที่เราได้รับ
สนุกสนุก พี่ถามบอลกับถามนัทอะเมื่อกี้ก่อนจะนั่งทอล์กกันพี่ถามว่าเฮ้ยทำงานกี่วันวะอาทิตย์หนึ่งพี่เดานะว่าจริงๆอาชีพเราสบาย
สบายครับ
บางคนไม่ทำก็ได้นะ
ครับ
น้องตอบพี่ว่าทำทุกวันพี่ไม่มีวันหยุดเลย
เพราะอะไรรู้ไหมพี่เพราะมีความสุข
มันมีความสุขมันทำงานเหมือนไม่ได้ทำอยู่แล้วครับพี่คือเราไปเจอพี่น้องเราไปเจอเพื่อนได้เฮฮาสังสรรค์ได้คุยแลกเปลี่ยนความคิดกับลูกค้าได้เผยแผ่บารมีครูอาจารย์เหมือนไม่ได้ทำงานเลยครับเหมือนเราเป็นตัวตัวเราเลยแล้วก็ช่วยแนะนำบอกต่อให้คนมารู้จักครูบาอาจารย์เราเยอะขึ้นแค่นั้นเองครับ
มีความสุขทุกวันพี่
มีความสุขว่า
มีความสุขทุกวัน
เข้าใจแล้วน้องๆสองคนก็ยึดคำสอนหลวงปู่หมั่นหา
มันทำ
ขยัน เลยเนี่ยมันทำแล้วก็มีกำลังก็
มัน
มันทาน
ก็ขอให้ทั้งนัดขอให้บอลเจริญรุ่งเรืองเนาะ
สาธุครับ
โอเคแล้วก็มาช่วยพี่ด้วยทำสิ่งนี้ที่ยิ่งใหญ่ด้วย
ยินดี
ยินดียินดีครับ
พี่เชื่อว่าหน้าที่นี้พี่คงได้รับจากหลวงปู่พี่เคยได้ยินว่าเวลาเราอธิษฐานเราจะได้พรจากหลวงปู่พี่เชื่อว่าหลวงปู่มอบพรสิ่งหนึ่งให้พี่คือทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าสายบุญ
เหมือนเป็นโทรโข่งกระจายเสียง
ใช่พี่นะ
ไม่จริงๆต้องพูดอย่างนี้พี่กระแสที่ดังมาในช่วงปีที่ผ่านมาตั้งแต่เมษาพฤษภามาเนี่ย ต้องยกเครดิตให้
เครดิตให้พี่ยงนะใช่ครับ
พี่ยง
น่าจะจริงๆแล้วพี่เปรียบเทียบอย่างนี้ด้วยจริงๆแล้วระฆังอ่ะงดงามและดีงามอยู่แล้วเก็ตว่าเป็นระฆังที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วพี่แค่ได้พรในการตีระฆังเป็นคนที่ตีแล้ว
เป็นคนตี
เสียงดังนะครับนั่นคือพรจากพี่ที่ได้ไม้ระฆังนี้ละทีเนี้ยหลังจากเนี้ยพี่อยากจะทำสิ่งที่ต่อไปคือการเผยแผ่บารมีหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นประวัติเรื่องราวของหลวงปู่
เสียงดังกังวาน
ยินดีเลยครับพี่
เนาะ อยากจะให้น้องมาช่วยกันนะครับก็คือคนละหน่อยใครมีความรู้ใครมีเรื่องราวเก่งเรื่องอะไรมาช่วยกันทำนะครับฝากนัดกับฝากบอลด้วย
ยินดี ได้
ยินดีครับ
มาช่วยกันทำนะ
ครับ
ขอบคุณมากครับน้องครับ
สวัสดีครับ